มานี้มาจะสอนวิธีแก้ เข้า Play Store ไม่ได้ ใครที่ทำจะใช้ Freedom อ่ะ แล้วไม่ปิดแล้วเข้า Play Store ไม่ได้จะสอนนะ ง่ายมาก มึงไม่ต้องไปสำรองข้อมูลให้ยากเลย แล้วก็ไม่ต้องมารีเซ็ตเครื่องเลย มึงแค่ติดตั้ง Freedom อ่ะ กูทำให้ดูเลยแล้วกัน บอกกัน มึงเข้าไม่ได้ใช่ปะ มึงไปติดตั้ง Freedom ใหม่ เอาเหี้ย มึงแค่ติดตั้ง Freedom แล้วก็มึงรอมันสักพักนะ ย้ำด้วยว่าต้องรูทเครื่อง ต้องรูทเครื่องด้วยนะ รอไปเนี่ย เข้า Play Store ไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาแค่ Play Store นะ ลามไปถึง YouTube นะครับ เนี่ย แล้วมึงกด แค่เนี้ย แล้วกด stop มัน กดปิดไปเลย แค่นั้นแหละ อย่าไปออนไว้ แล้วทีนี้ไปดูกัน Play Store มึงก็เข้าได้ปกติแล้ว ถ้าไม่ได้กูให้มาถีบหน้าเลย